ผู้เล่นท่านไหนที่กำลังมองหาเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันนะครับผมกลุ่มเรามีเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่า Line Gundam War Tactical Group TH นะครับก็สามารถเข้ามาหาในนี้ได้นะครับผมและสำหรับผู้เล่นท่านไหนที่กำลังมองหากลุ่มส่งสายฟ้านะเราก็มีให้นะครับขอเพียงแค่แอดมาเท่านั้นคุณจะได้เจอเพื่อนเยอะแยะเลยนะ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตู้กาชาเทศกาลกาชา Mobile Suit ที่ยังไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าตู้นี้จะมี Mobile Suit 5 ดาวที่คุณยังไม่มีในคลังนะครับเขาจะจับยัดมาให้เลยนะแน่นอนครับคุณจะได้ 100% นะครับ เรามาดูข้อมูลข่าวสารสำหรับตู้นี้กันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเริ่มแรกเลยนะก็คือเขามีการจำกัดจำนวนไว้อยู่ที่ 5 ครั้งนะครับต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับผม และต่อมานะครับผมเขาบอกว่าจะมี Mobile Suit 5 ดาวนะครับที่เรายังไม่มีในคลังของเรานะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีมากมีน้อยแตกต่างกันไปเพราะว่าเขาเขียนแล้วนะว่า เป็น Mobile Suit 5 ดาวที่ยังไม่มีในคลังนะครับบางตัวถ้าหากว่าคุณมีแล้วรายชื่อมันจะไม่โผล่เข้ามานะครับผม มาว่ากันต่อนะที่เข้าร่วมตั้งแต่เดือน 6 ปี 2022 นะครับจนถึงเดือน 2 ปี 2023 นั่นเองนะอันนี้จะเป็นรายชื่อของ Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมต่อมานะครับเขาบอกว่า Mobile Suit นะครับผมที่ยังไม่มีในคลังนะ ถ้าหากว่าเรากดออกมาแล้วนะครับเขาจะยัดเลเวลเต็ม max และอัปเกรดเป็น 6 ดาวให้ด้วยนะครับผม อันนี้แหละที่น่าสนใจนะครับและมันจะมี combo กันต่อนะครับผมเมื่อ Mobile Suit ที่ <coughs> เมื่อ Mobile Suit ที่เรากดออกมาแล้วนะครับผมเป็นระดับ 6 ดาวแล้วเรียบร้อยนะเขาแถมดาวม่วงมาให้ด้วยนะและก็แถมใบปลดช่องนักบินเสริมมาให้ด้วยนะครับอย่างละ1นะครับ อย่างละ1ใบนะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น combo แถมกันนะครับผม combo มาติดต่อกันเลยนะแล้วก็ตรงนี้มีดอกจันขึ้นมาด้วยนะครับตัวหนังสือสีแดงอยู่2ตัวนะครับก็คือ Mobile Suit ที่เป็น5ดาวแปลงร่างนะครับผมเขาจะแถมมาให้ด้วยนะครับทั้ง2ตัวเลยนะทั้ง2ร่างนะครับผมรวมถึง Mobile Suit ที่เป็น combination ด้วยนะครับผมเขาก็จะแถมดาวม่วงมาให้นะแถมใบปลดช่องมาให้2ตัวเช่นเดียวกันนะครับผม ไม่ได้แถมแบบ combine มี2ร่างก็แถมมาแค่ร่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเขายัดมาให้เลยเต็มที่นะต่อมานะครับในตู้นี้เนี่ยมีตั๋วรางวัลของลูกเรือมาให้เราแลกด้วยนะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะเป็นโปรโมชั่นที่ลดแลกแจกแถม ได้สุดพีคนะครับบอกได้เลยว่าได้สุดพีคอันนี้ผมน่าเสียดายมากนะผมน่าจะมีสัก800 เม็ดนะครับผมเพชรเนี่ย ถ้ามีขนาดนั้นเนี่ยผมเอาแน่ๆนะครับต่อมานะ การกดเพชรนะครับผมเป็นโปรโมชั่นของเขาแล้วนะครับ เขาสามารถกดได้แค่5ครั้งถูกไหมเรามาดูกันนะว่าโปรโมชั่นนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับการกดครั้งที่1นะจะมีแผ่นดาวม่วงของ Mobile Suit นะครับและใบปลดช่องชิ้นส่วน custom S นะครับก็คือใบปลดช่อง part เสริมดาวม่วงนั่นเองนะครับ Mobile Suit ของคุณจะต้องเป็นระดับดาวม่วงขึ้นไปนะคุณจึงจะปลดช่องนี้ได้นะครับผมเขาก็แถมมาให้ฟรีๆเลยนะครับผม ต่อมานะการกดเพชรครั้งที่2นะครับคุณจะได้ใบปลดช่องของ Mobile Suit 5ดาวอเนกประสงค์มา1ใบนะครับและก็ได้ตั๋วลูกเรือมาด้วยนะ1ใบเช่นเดียวกันนะครับถัดมาการกดเพชรครั้งที่3และครั้งที่4นะครับเขาจะมีดาวม่วงมาให้นะของ Mobile Suit นะครับแบบอเนกประสงค์เลยให้มา2ใบนะครับและได้ตั๋วรางวัลลูกเรือมา1ใบด้วยนะครับผม ถัดมาสุดท้ายนะครับการกดครั้งที่5นั่นเองนะคุณจะได้แผ่นดาวม่วงของ Mobile Suit อเนกประสงค์มาเลยนะ2ใบนะครับผมหรือว่า2ดวงนั่นเองนะและก็จะได้ตั๋วรางวัลลูกเรือนะครับผมมา3ใบเลยนะครับคุณสามารถแลกได้นะ1คนต่อ1ใบอ่ะ ถ้าคุณกดทั้งหมดนะครับแน่นอนครับคุณสามารถแลกได้1เซตเลยนะลูกเรือ6คนพอดีนะครับผมอ่ะมาว่ากันต่อนะครับตั๋วรางวัลตรงนี้นะครับการกด1ครั้งเนี่ยคุณจะได้ตั๋วรางวัลมาอยู่ที่200ใบต่อการกดนะครับ ถัดมาเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันนะว่าเป็นยังไงนะครับผมกลุ่มปกตินะเกรด5ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 3% นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเขาจะรวม Mobile Suit 5ดาวมาทั้งหมดเลยนะตามที่เขาระบุมานะครับอันนี้เขารวมมาทั้งหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ เกรด4ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 9% นะครับผมซึ่ง Mobile Suit 4ดาวตรงนี้ผมไม่ขอพูดแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็น Mobile Suit 4ดาวเกลือนะครับผมคุณสามารถหาได้ตามตั๋วทั่วไปนะครับ พอเรามาที่หัวข้อกลุ่มแน่นอนนะครับอันเนี้ยเห็นไหมเขาเขียนชัดเจนเลยนะว่าเกรด5ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 100% นะครับผมและก็มีการติดดอกจันไว้ตรงนี้ด้วยนะอัตราได้ของ Mobile Suit นะครับผมจะขึ้นอยู่กับสภาพ Mobile Suit ที่เรามีในคลังนะครับนั่นหมายความว่า รายชื่อตรงนี้นะครับผมมันเป็น Mobile Suit ที่ ID ของผมอ่ะยังไม่มีนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็น สั้นๆนิดนึงนะครับผมสั้นนิดนึงนะ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับหรือว่า ID ใหม่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะยาวมากๆนะเพราะว่าเขาจะ list รายชื่อ Mobile Suit 5ดาวที่คุณไม่มีอยู่ในคลังของคุณนะครับผมมันก็จะมาพึบทั้งหมดเลยนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นมือเก่าก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมส่วนสายวานก็น่าจะมีน้อยกว่านี้มากๆนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูลูกเรือคนใหม่นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมลูกเรือคนใหม่ชื่อว่า Tiffa Adill นะครับนางเอกของซีรีส์ Gundam X นั่นเองนะครับเลเวลเต็ม max นะ ค่า status นะครับผมตรงนี้ เขาจะเน้นไปในเรื่องของการเพิ่มกำลังใจนะครับเพิ่มกำลังใจนะครับตรงนี้เขาจะอยู่ในหัวข้อของผู้นั่งในยานนะครับผมตำแหน่งแขกตรงนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจกันด้วยนะว่าเพิ่มกำลังใจนะครับกับตำแหน่งแขกเนี่ยมันอันเดียวกันนะครับผมเรามาว่ากันต่อนะครับมาดูที่ skill ของคุณเธอแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับผม skill ของคุณเธอนะครับผมของทีฟ้าเนี่ยจะมีอยู่2 skill นะครับ1เลยคือตำแหน่งของแขกในเรือนะครับผม จะเป็น skill ลูกเรือเพิ่มค่าฟื้นฟู EN นะครับเมื่อเกมเริ่มไป5วินะครับผมจะมีโอกาส 100% ที่จะทำการเพิ่มฟื้นฟู EN ให้กับพวกทั้งหมดนะครับตรงนี้นะอันนี้จะเป็นหน้าตาของ skill ธรรมดานะครับที่ในกรณีทีฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้นั่งในเรือของ ซีรีส์ของเขานะครับผม จำชื่อยานไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับผมอัตราในการเพิ่มคือ 80% นะเป็นระยะเวลา 20 วินะครับผมต่อมานะก็จะมี skill ที่ ต้องประจำอยู่ในพลปืนนะครับ นึกไม่ออกนะทีฟ้าอยู่ในพลปืนนะครับผม มาดูกันนะครับผมทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับเมื่อยานรบใช้ท่าไม้ตายนะครับผมจะมีโอกาส 100% เลยนะที่จะก่อสภาวะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลา 20 วินะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าตา skill ธรรมดานะทีนี้เรามาดูนะครับผมถ้าเรานำทีฟ้านะครับไปนั่งในยานแม่ประจำซีรีส์ของเขานะครับผมกดมาปั๊บนะสิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือค่า status นะครับผมมันจะเปลี่ยนนะ เพิ่มกำลังใจเนี่ย150ใช่ไหมมันจะขึ้นมา180นะครับผมส่วน ตำแหน่งพลปืนนะครับ ยิงปืนเนี่ยก็เท่าไหร่อ่ะจาก96นะขึ้นมาที่115เลยนะครับผมเรามาดูที่ skill นะครับผม skill ฟื้นฟู EN นะจาก 80% อ่ะขึ้นมาเป็น 100% เลยตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่อง skill พลปืนนะครับผมระยะเวลาจาก 20 วิจะขึ้นมา 30 วินะครับอันนี้ตัดสินใจกันได้ไม่ยากเนาะว่าจะให้ทีฟ้าเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่งไหนนะถ้าเป็นผมก็คือต้องอยู่ในตำแหน่งของแขกแน่นอนนะครับเพราะว่าค่า status เพิ่มกำลังใจเนี่ย ของเขาก็ให้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับผมโอเคนะ ถัดมาเรามาดูตั๋วรางวัลของตู้นี้กันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ขอย้ำอีกทีนะการกด1ครั้งนะครับผมใช้เพชรในการกดคือ160 เม็ดนะครับและคุณจะได้ตั๋วรางวัลมาอยู่ที่200ใบนะครับต่อการกด1ครั้งนะอ่ะมาว่ากันต่อนะครับผม ในส่วนของหน้าต่างดาวม่วงนะครับผมตรง ในส่วนของหัวข้อดาวม่วงนะครับตรงนี้เขาก็ชูโรงคือดาวม่วงอเนกประสงค์เลยนะครับราคาอยู่ที่600นะซึ่งคุณจะได้ดาวม่วงมา3ดวงนะครับหรือว่า3ใบนั่นเองนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นดาวม่วงของแต่ละ mobile suit นั่นเองนะราคาอยู่ที่250นะครับในกรณีที่ผู้เล่นมองไม่ออกนะครับผมว่าในตู้เนี่ยมี mobile suit 5ดาวตัวไหนบ้างนะผมก็แนะนำว่าให้คุณมาที่หัวข้อนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาเลื่อนดูนะว่ามี mobile suit 5ดาวตัวไหนอยู่ในนี้นะครับเนี่ยเป็นวิธีที่คุณสามารถมองหาได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ดูภาพเอานะครับง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่กำลังมองหา mobile suit 5ดาวอยู่นั่นเองนะว่ามีตัวที่คุณอยากได้หรือเปล่านะครับต่อมานะจะเป็นนักบินเสริมนะครับผมนักบินเสริมเนี่ยราคาอยู่ที่200นั่นเองนะครับก็จะมาตามซีรีส์ของ mobile suit 5ดาวที่เขายัดเข้ามาในตู้นั่นเองนะถัดมานะครับผมก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับราคาอยู่ที่300นั่นเองนะครับผมก็อยากได้ก็ลองเลื่อนหาดูนะครับอยากได้ตัวไหนบ้างนะถัง EN นะครับตรงนี้ก็จะมีถัง EN เฉพาะหุ่นด้วยแล้วก็มีถัง EN อเนกประสงค์นั่นเองนะครับนี่เลื่อนไปเลยนะเห็นไหมเยอะนะครับผมส่วนอื่นๆนะครับตรงนี้จะมีใบปลดช่องพัดเสริมดาวม่วงด้วยนะครับราคาอยู่ที่300นั่นเองนะไอเทมตัวนี้นะครับผมคุณจะต้องทำให้ mobile suit ของคุณเนี่ยเป็น1ดาวม่วงก่อนนะไอเทมตรงนี้จึงจะใช้ได้นั่นเองนะครับ และก็สุดท้ายนะครับผมก็คือเหรียญตาของนักบินเสริมเลเวล2นั่นเองนะซึ่งไม่รู้ตรงนี้เนี่ยผู้เล่นจะแลกกันหรือเปล่านะ สำหรับตู้นี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงตั๋วลูกเรือนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะในการแลกของลูกเรือนะครับจะใช้ตั๋วลูกเรืออยู่ที่1ใบเท่านั้นนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งซีรีส์ก็มีเยอะนะครับผมในตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะยานแม่ล่าสุดก็จะเป็นยานแม่ของซีรีส์ Gundam X นะครับซึ่งจะมีลูกเรือมาอยู่ที่2คนนะครับตอนนี้นะ ก็จะมี Tifa นะครับผมแล้วก็ซาร่านั่นเองนะ เดี๋ยวเขาก็จะทยอยลูกเรือออกมาเรื่อยๆนะครับจนครบ6คนนั่นเองนะโอเคนะครับผมส่วนลูกเรือของซีรีส์อื่นนะครับผู้เล่นท่านไหนสนใจเนี่ยก็เล็งๆไว้นะครับผมคุณสามารถแลกได้ตั้งแต่ การกดครั้งที่2เลยนะครับ สรุปเลยนะครับผมตู้นี้เนี่ยมีไว้สำหรับผู้เล่นที่กำลังมองหาหรือว่าสะสม Mobile Suit 5 ดาวโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปปั้นนะคุณไม่จำเป็นต้องไปตามเก็บนะครับผมแล้วก็ในตู้นี้มีโปรโมชั่นในเรื่องของการแจกลูกเรือด้วยนะครับโดยการที่คุณจะต้องกดตั้งแต่ครั้งที่2นะครับผม คุณจึงจะได้ ตั๋วรางวัลของลูกเรือนะครับนำไปแลกนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นมือใหม่นะครับอันเนี้ยคืออยากให้คุณพิจารณาดูนะครับด้วยความที่ว่าคุณมี Mobile Suit 5 ดาวไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ Mobile Suit 5 ดาวตัวเก่าเนี่ยมันจะมีสูงมากๆนะครับผมแต่ในกรณีผู้เล่นที่มีเพชรพร้อมนะครับแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอันเนี้ยผมแนะนำให้กดนะ เพื่อที่คุณจะสะสมไปนะครับยกตัวอย่างเลยนะว่าในกรณีของผมเนี่ย เอาหลักๆง่ายๆเลยนะครับผมก็คือว่า ไอ้เจ้า Mobile Suit ที่มันจะสามารถทำให้ผมคงตำแหน่งใน arena ได้นะครับมันอยู่ในนี้นะ ซึ่งจะมีซาซาบิอย่างเงี้ย เซต้าแอนเฮียคุชิกิแบบเนี้ยเดโออย่างเงี้ยมันอยู่ในนี้นะครับผมคุณจะเห็นว่ารายชื่อใน ID ของผมไอตัวสำคัญสำคัญมันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าผมไม่กดตู้นี้นะครับ ชัวร์ครับผมว่าผมอาจจะไม่ได้ลงตำแหน่งใน arena แบบคงที่นะผมอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับซึ่งมันจะเหนื่อยนั่นเองนะ ฮาวลองกันดั้มนะครับผม Shining Gundam ก็อยู่ในตู้นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะสำหรับตู้นี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องกดครบ5ครั้งก็ได้นะครับผมกดแค่ถึง2ครั้งก็พอนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดหน้าคิดหลังอยู่ว่าเอ้ยจะเอายังไงดีนะครับผม ไม่ว่าคุณจะกดตู้นี้ได้ตัวไหนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ